สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสั่งน้ำซุปและสมัครสมาชิกให้ลูกค้านะครับ ขั้นตอนแรกให้กดเข้าไปที่การสั่งโต๊ะนะครับ แล้วเราก็เลือกโต๊ะที่จะสั่งให้ลูกค้านะครับ เลือกโต๊ะที่จะสั่งให้ลูกค้า เลือกเป็น 1 คนยืนยันครับ แล้วเราก็เลือกน้ำซุปให้ลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะทานน้ำซุปอะไรก็ให้ลูกค้าเลือก เราก็สั่งให้ หลังจากเข้ามาหน้านี้เนี่ยให้เรากดตรงคำว่าคลิกเพื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าสมาชิกใหม่ครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่เบอร์ชื่อแล้วก็เลือกเพศวันเกิดของลูกค้านะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันการสมัครตรงนี้นะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มคูปองให้ลูกค้านะครับ ให้กดเข้ามาที่ชื่อของลูกค้าตรงนี้นะครับ กดตรงคำว่าออกคูปองตรงนี้ครับ จะเป็นการเพิ่มคูปองให้ลูกค้า แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงคำว่า new consumer ตรงนี้ ให้เรากดติ๊กถูกครับ แล้วก็กดคำว่าออกคูปองครับ ตกลงครับ ออกคูปองให้ลูกค้าเสร็จก็กดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็เข้ามาใช้คูปองตรงนี้ครับ ตรงคำว่าคูปองที่ใช้ได้ อันนี้ครับคูปองสมาชิกใหม่แล้วก็กดใช้ แล้วก็กดสั่งซื้อทันทีได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จการสั่งน้ำซุปแล้วก็สมัครสมาชิกให้ลูกค้าแล้วนะครับ